อ๋อมีอะไรเหรอ เดี๋ยวต่อยฟันเหรอ
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
อะไรอ่ะเอารวมอะไรมึงอ่ะ
ตอน ตอนนี้นะครับเราแอบอยู่ตรงข้างล่างกันนะ
แอบอยู่ไหนกินบิดี้
นะ ใครหานะวันนี้วันนี้ใครหา อืมเฮ้ยมาแล้วพี่มา
ยังไงครับ
เดี๋ยวผมค่ะเดี๋ยวผมไปตะกล้อง
มาปิดไฟปิดไฟ ไป
ปิดไฟใช่
เฮ้ยพี่มันยังไม่หาเลย
พี่มาถ่ายพี่
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดปิดเปิดไฟยังไง
เปิดไฟเปิดไฟตรงนี้ตรงนี้
เซฟอย่าบอกนะ
อ่ะเปิดถ่ายพี่ถ่ายพี่
ตีแล้วครับ
ตอนนี้นะครับตอนกินน้ำก่อน ไม่รู้ว่ามันมาหรือเปล่านะครับ
ไอ้ครั้งนี้มึงตาย
ผมขอผมขอถ่ายได้ไหมครับ
ผมขอเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ ก่อนที่จะทำการ
มันเมื่อกี้เหมือนมี
ผมผมขอถ่าย
เมื่อกี้มันเฮ้ยเฮ้ย
มันเต็มเลย ปิดไฟปิดไฟมัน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 เจอแล้ว
เฮ้ยป้องป้องป้อง
โห เจอกันหมดเลย
ใครได้ ใครไว้ก่อนได้
ขอถ่ายมาตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ครับกับพี่ไปใต้เลยครับ
นี่มาเล่นซ่อนแอบไปครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเริ่มเลยนะ
เริ่มเลยไปไปไปขอโทษขอโทษ
ได้เลยมาออกเพื่อนๆออกคลิปหน่อย
เฮ้ย
สวัสดีครับ ใครหา ใครหา ทุกคนตอนนี้เราเราต้องแอบเลยเฮ้ย แอบใต้เวทีเปล่า
เฮ้ยใต้เวทีไม่เอาไม่เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตาต่อไปแอบใต้เวทีกันโอเคปะ
เฮ้ยน้องน้องมันออก
เฮ้ย ออกไปละ
ไม่ได้ น้องเขาไม่ให้ออก
มา มาเร็วมาได้มา อยู่ด้วยกันก็ได้มาสามคนสามคนพอพอ
คนเนาะสามคนเนาะ
เออ เฮ้ยแอบใต้เวแอบใต้เวทีแอบใต้เวทีได้แอบใต้เวที เฮ้ย
มันนู้นนี่มันนู้น
เออเราเราเราจะ
พี่ได้มันนู้นมันนู้น
เออทางนี้ทางนี้
มาเลยครับ
ลุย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 
สวัสดีครับ พี่ไม่ตัน
เฮ้ย เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ เข้าดิ เข้าเข้าเข้า ปันมายังเหรอไอ้ปันอะไอ้ปันอยู่ไหน ปันเข้ามาเร็ว ตอนนี้น้องเข้ามากันเต็มเลยนะครับ
ใช่ครับ
น้องปันเข้ามาเร็วน้องปัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้มืดจัดนะครับทุกคน
โอ้ยคุณเปิดเสร็จดิ
ต้องเปิดแฟลชนะครับทุกท่าน
ครับมันนี่ครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดมันหาเนี่ย
ฮะ
ถ้าเกิดมันหาโอ้ยมันหาเฉย
ต้องอย่าต้องอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันมาเนาะ น้องๆครับโคตรมืดนะ
ใช่ครับรอ
เฮ้ยเบาๆเบา
เฮ้ยมันมันนับแล้วมันมันนับเสร็จยังวะ
เสร็จแล้วเสร็จ
ข้างนอกเลยเกิดการแตกตื่น
ๆเงียบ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 
ปิดไฟก่อนปิดไฟปิดไฟปิดไฟ นับไวอ่ะ นับไวเกิน มาเริ่มก็
มาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะอยู่เลยใครนับครับ
นับเลย นับเลย
ใครไหนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปบนเวทีกัน
เฮ้ย นัด
กลับพี่
จำกัดคนนะน้องจำกัดคนนะจำกัดคนนะ
ใครจะไปกับพี่นะครับ
ครบแล้วไปไป
ผมขอไปด้วยขอไปด้วย
ไปครบแล้วครบสี่คนแล้ว
มีคนยังอย่าง
ครบครบครบแล้วเนี่ยมามามา
พี่พี่จะเปลี่ยนคู่ไหม
ได้
ครบแล้ว
เอาแล้วแล้ว
น้อง น้องมานี่น้องมานี่
มันจะมันทุกท่าน
พี่ไม่ตั้งหายไปไหนหมดอ่ะ
ไปใครนับอ่ะ
ครับ
นับเลยหนู
ไอ้ก้าวกับไอ้เปรมนะ
เหรอ นับยัง
มันยังไม่รู้ว่ามันหายไปนะ
นี่เขาจำกัดคนน้อง
รีบๆแอบลง
โอ้ยเขาจำกัดคนอีก
เฮ้ยไม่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 เป็นไรจำกัดก็ไม่เป็นไร แอบก่อน เดี๋ยวมันหาเจอ
มันจะหาได้ยังไงตอนเนี้ย
ต้อง ระวังนะเดี๋ยวมันมันอาจจะมีเช็คเช็คใต้เวทีก่อน ตอนนี้อยู่บนเวที
กูบอกแล้วว่าจำกัดคนน้อย
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมันโป้งไวนะเว้ยพวกนี้ ฮะ
กูกลัวไปไปอยู่อยู่ประมาณสักตรงกลาง
ผีนางรำ ขึ้นชื่อว่าเป็นผีที่น่ากลัวมากที่สุด
เงียบๆก่อนเนาะ
อยู่สักตรงกลาง
เดี๋ยวมันมาหาเจอ
อยู่ประมาณสักตรงกลาง
มีผี
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรอยู่แค่ตรงกลางอยู่
เปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาปะ
มันแอบมอง
ใช่เหรอ
เออใช่
เมื่อกี้หนูเห็นมันก้มแล้วมันก็มอง
เฮ้ย
พี่ต้องขออนุญาตมันมาแล้วมันเดินมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องมีสายตรวจไปดู
อยู่นิ่ง
เฮ้ยพี่พี่มองได้นะเว้ยมันจะมันจะมีรู
พี่ไปต้นขอใช้แป้งใช้
ปิดไปก่อนเนาะปิดไปก่อน ใครแอบมองอ่ะ ไปเราไปดูกัน มาเซ็นไปเลยใครแอบมองอ่ะ ฮะ ขอบคุณครับ สรุปวันนี้ก็มันจริงเนาะ
วันนี้มัน
ขอจบคลิปแล้วมาจบคลิปกัน
ขอจบคลิปมามามาทุกคนมาจบ
ทุกคนมาจบคลิปกันครับ เย้ บ๊ายบาย
ว้าว
ปัญญาเย้
สปอนเซอร์สุดเก๋
ฝากกดติดตามช่องปัญชายด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
ช่องผมด้วยบ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบายครับ